อะไร การแจ้งว่ายานี้มันไม่เหมาะสมในหมู่บ้านชุมชน ก็ได้มีการทดลองไปทำนะครับ ใช้เวลานะครับ แล้วก็เห็นว่ามีโอกาสของความเปลี่ยนแปลง ขายยาเตต้าลดลงนะครับ ขายยาเพนบีลดลง ขายโคไตม็อกซาโซนลดลง ก็เป็นวิธีการแบบวิชาการเช่นเคยนะฮะ อันนี้เปรียบเทียบเหมือนกับทำแบบวิชาการนะครับ มีการทำกลุ่มทดลอง มีการทำกลุ่มเปรียบเทียบ ผลออกมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ คิดเป็นเชิงระบาดวิทยา คิดเป็นเชิงสถิติก็ลดฮวบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงไปถ้าเปรียบเทียบเป็นสถิติลดตั้ง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น relative risk คิดเป็น odds ratio คิดเป็น confidence interval คิดออกมาได้หมด เพราะว่าภาษาวัฒนธรรมวิชาการ นักระบาดวิทยาคิดกันอย่างนั้น ซึ่งท่านจะเสนอผลงานทางวิชาการในในการตีพิมพ์ต่างๆ ก็ออกมาในแนวแบบนี้นะครับ คำถามที่มีต่อไปก็คือว่าสองปีผ่านมาแล้วเนี่ยเราไปทดลองอยู่ยี่สิบหมู่บ้านเนี่ย วันนี้มันยั่งยืนหรือเปล่า เมื่อวานนี้อาจารย์สมศักดิ์กลับมากับผมนะครับแกบอกว่าแกไปสุ่มดูแล้วครับเจ๊งไปครึ่งหนึ่ง เพราะนั้นการทดลองต่างๆเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องคิดต่อไปว่าแล้วความยั่งยืนอยู่ที่ไหนแต่น่าดีใจคือแกบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่บ้านและชุมชนเนี่ยเขายังตระหนักในปัญหานี้นะครับเพราะนั้นทำอย่างไรที่จะเป็นเรื่องของชาวบ้านเองไม่เป็นเรื่องที่มาม่าไวๆยำๆที่ผมบอกก็คือทำแล้วก็ผ่านไปอันนี้เป็นเรื่องที่สุดยอดนะฮะคือความยั่งยืนหรือ sustainable ซึ่งจะทำให้การลงทุนของอบตก็ดีการลงทุนของสปสชก็ดีการลงทุนของพพสสสหรือสสสก็ดีเนี่ยมีความยั่งยืน เขาก็บอกว่ามันมีอุปสรรคนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆที่จะทำเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าข้อขัดขวางอยู่สี่ประการด้วยกัน ประการแรกคือพี่น้องประชาชนมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของราชการไม่ใช่เรื่องของตัวเองปัญหาที่มีทั้งหมดนะเป็นเรื่องของคุณเป็นเรื่องของหมอเป็นเรื่องของอบตเป็นเรื่องสสจ ปัญหาประการที่สองก็คือเขาคิดว่าเขาไม่มั่นใจเขาไม่มีความรู้ นะครับไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับยานี้คือยาอะไรเมื่อเช้านี้ผมฟังโฆษณาซาร่าก็บอกท่านอาจารย์สุรัตนาว่าโฆษณาซาร่าว่าไม่มีพาราเซตและไม่มีแอลกอฮอล์ มันก็เหมือนโฆษณาน้ำว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะ น้ำที่ท่านตั้งอยู่ข้างหน้าเพราะนั้นมุกของการโฆษณาเนี่ยทำให้ประชาชนสับสนงงนะครับแล้วเราไม่รู้จะไปแก้ยังไงเราก็ไม่มีเครื่องมือจะไปออกวิทยุชุมชนก็ไม่รู้พูดไปตอนไหนใครให้ออกนะจะโดนจังหวะเหมือน prime time ไหมเช้าเวลาของสรยุทธ์นี่ prime time เวลารอบดึกเกิดเกิดก่อนหนังขุนศึกนี่ก็เป็น prime time แต่ค่าโฆษณาสูง ขาดการร่วมมือกันชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยมีโครงการหลากหลายลงไปไม่รู้ใครเป็นใครนะครับไม่รู้จะรวมกลุ่มจุดไหนบางที่เขาเลยบอกว่าต่อไปนี้คนมาจากภายนอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันมีแผนที่ฉันมีธรรมนูญของพื้นที่ฉันเป็นคนเลือกเองว่าฉันจะพัฒนาเรื่องอะไร สุดท้ายคือเรื่องงบประมาณการเงินผมไม่ค่อยเชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่างบประมาณที่ลงไปทางกองทุนสุขภาพตำบลกองทุนสสสต่างๆสปสชลงไปเยอะนะฮะในหมู่บ้านได้ยินได้ฟังมาแต่จะบูรณาการเรื่องพวกนี้อย่างไร ผมคิดว่าในปัจจุบันนี้ครับเรามาถึงจุดที่ว่าเราเอาท้องถิ่นเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นพลังของประชาชนทรัพยากรที่มีเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านเลือกเรื่องที่เหมาะสมที่จะทำหรือไม่นะครับหลายๆเรื่องในชุมชนผมยกตัวอย่างนะครับท่าน ผู้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับของสารคามซึ่งท่านได้ใช้เงินของท้องถิ่นนะครับไปทำเรื่องเรื่องหนึ่งสมผมทำอยู่นะฮะผมเข้าใจว่าพรุ่งนี้ท่านก็จะมาด้วยคือท่านคุณหมอกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์เนี่ย นะครับก็ได้พบท่านในเวทีหนึ่งซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางรัฐมนตรีสุรวิทย์คณะสมบูรณ์ได้สนับสนุนการดำเนินการคือเรื่องน้ำมันทอดซ้ำเสื่อมสภาพซึ่งผมทำงานอยู่เนี่ย ที่นี่นะครับที่สารคามเนี่ยเป็นโมเดลที่ผมเอาไปพูดเรื่อยๆคือท่านใช้วิธีการเอาน้ำมันเสียสี่ขวดเนี่ยแลกน้ำมันดีหนึ่งขวด แล้วไปขายที่โคราชที่ไบโอโคราช ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า พลังความรู้ของท้องถิ่นเช่นท่าน อาจารย์กิติศักดิ์ซึ่งเป็นหมอด้วยแล้วไปทำงานท้องถิ่นด้วยบวกกับทรัพยากรของชุมชนความร่วมมือชุมชนเนี่ยนะครับเป็นพลังที่สำคัญและเอาเงินท้องถิ่นไปทำนะครับท่านเป็นแกนนำ วันนี้มีเรื่องใหม่ซึ่งผมจะขอเวลาสั้นๆนะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อเวลาผมเหลือเท่าไหร่แล้วช่วยเตือนด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ดูเวลา นะครับ มีเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นมากโดย คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วรอบแรกที่ผมได้ไปพบความรู้นี้ก็ไปกับท่านอาจารย์นิยดาอาจารย์สำลีที่เชียงใหม่ที่ริมปิง นะครับคือที่เชียงใหม่แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามีแค่ที่ริมปิง คือวันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราเนี่ยมีทั้งหมดประมาณนะครับเรามี หกพัน เจ็ดพัน อำเภอเรามีหกร้อยอำเภอโทษทีนะฮะมี หกพัน เจ็ดพัน ตำบล นะครับในประเทศไทยหรือตีสักหมื่นตำบลวันนี้จะเปลี่ยนจากอบต.ให้เป็นเทศบาลตำบล นะครับเพื่อให้มีความคล่องตัวในการใช้งบประมาณมากขึ้นเนี่ยอบต.ของท้องถิ่นก็มีวาระสี่ปีไม่เหมือนฝ่ายราชการที่แปรเปลี่ยนไปตามอำนาจจากกระทรวงมหาดไทยนะครับมีพื้นที่เป็นตัวตั้ง วันนี้หลายท้องถิ่นได้เริ่มตั้งหลักขึ้นมาจากธรรมนูญสุขภาพและเขียนธรรมนูญของตัวเองเราไปดูที่ริมปิงนะครับแม้แต่เรื่องการกินขนมกรุบกรอบก็เขียนไว้ในธรรมนูญ การกินอาหารมีประโยชน์ก็เขียนไว้ในธรรมนูญการออกกำลังกายก็เขียนไว้ในธรรมนูญการลดเรื่องการเสพสิ่งที่ทำให้เราเสพติดทั้งหลายบุหรี่เหล้าก็เขียนไว้ในธรรมนูญสุขภาพ และมีนิยามเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ด้วยในธรรมนูญสุขภาพ วันนี้นะครับที่ริมปิงก็มีที่แม่ถอดลำปางก็มีที่สูงเม่นแพร่ก็มีที่ชะแล้ภาคใต้ก็มีที่ ลืออำนาจอำนาจเจริญก็มีมากกว่านั้นอีกที่อำนาจเจริญเนี่ยไม่ได้เขียนแค่ธรรมนูญสุขภาพตำบลนะครับแต่เขียนธรรมนูญคนอำนาจเจริญครับ อยู่ใกล้ๆจากสารคาม ขอนแก่นนี้ไปดูได้วันนี้เขามีธรรมนูญสุขภาพจังหวัด นะครับแล้วเขาบอกเลยว่า อีกประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยเขาจะมีบทบาทในการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดอันนี้ท้าทายมากนะฮะ เขามายื่นหนังสือที่ศาลากลาง จังหวัดว่าตอนนี้เขาอยากเห็นการพัฒนาที่จริงจังเพราะผู้ว่าที่นั่นเนี่ยย้ายบ่อย หกเดือนก็ย้ายหกเดือนก็ย้ายตั้งหลักตั้งฐานอะไรไม่ได้อาจารย์ประเวศบอกว่าทำงานอะไรต้องทำงานจริงจังสี่ปีห้าปีอย่างน้อยในงานชิ้นหนึ่งหนึ่งจึงจะเกิดมรรคเกิดผล นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาที่เอาประชาชนเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วเราก็ได้เห็นที่ ลืออำนาจ ซึ่งท่านพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นอสมนะครับ ท่านคงไม่ทราบว่านายกเทศมนตรีรุ่งโรจน์เนี่ยครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีของลืออำนาจเนี่ยนะครับท่านมาจากประธานอสมจังหวัด อำนาจเจริญ หลังจากนั้นท่านก็เปลี่ยนมาทำทางด้านสุขภาพเป็นนายกเทศมนตรีที่ลืออำนาจ และท่านรุ่งโรจน์ก็ได้รับรางวัลของสปสช แล้วโครงการต่างๆนะครับที่ผ่านท้องถิ่นเนี่ยก็เอาธรรมนูญสุขภาพเนี่ยมาดูครับว่าสิ่งที่จะทำในพื้นที่เนี่ยอิงเรื่องของธรรมนูญสุขภาพไหมแต่ละเรื่องที่ทำไปเนี่ยยึดหลักไหมเหมือนเราทำงานในองค์กรเนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ต่างๆที่เราทำแผนงานที่เราทำเนี่ยมันแมทไหมหรือมันทำตามเพราะว่าใจเราอยากทำไปวันๆหนึ่ง เพราะว่าการคิดเรื่องการพัฒนาเนี่ยมันเป็นเรื่องระยะยาวมากกว่าการที่พรุ่งนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะทำอะไรแต่มองไปยาวๆข้างหน้านะครับเพราะนั้นที่เรืออำนาจท่านก็จะไปเห็นของดีหลายอย่างเช่นที่วัดนะครับมีกองทุนกองบุญเขาเรียกว่ากองบุญนะครับเขาไม่เรียกกองทุนเขาบอกว่าทุกคนที่ลงเงินไปเนี่ยไม่เหมือนฌาปนกิจกองทุนฌาปนกิจนะคุณให้แล้วเหมือนให้เลยแต่เมื่อคุณมีทุกข์อะไรกองบุญนี้จะไปแต่อย่าไปคาดหวังเชิงกำไรพระท่านก็เข้ามามีบทบาทการทำบุญนะครับเวลางานงานศพนะฮะ เขาบอกเลยว่าเขาไม่รับพวงหรีดขอเก้าอี้สองตัว ซึ่งก็เหมือนกับที่กรุงเทพซึ่งเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการทำบุญโดยต้นไม้มีการมอบพัดลมให้วัดมากกว่าการใช้พวงหรีดที่ทำให้เกิดการ ต้องมาทำลายวันสุดท้ายและเสียทรัพยากรเราจะไปอย่างนั้นได้อย่างไรเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็อยากจะเรียนตอนก่อนจะจบว่า จริงๆแล้วเรื่องยาก็เป็นเพียงเรื่องหนึ่ง ที่เภสัชกรเราเข้ามามีบทบาท แต่อย่าลืมว่าเภสัชกรเนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดกับเภสัชกรมากหน่อยนะครับเข้าใจดีว่าห้องนี้ก็มีเภสัชกรมีนักสาธารณสุขมีพี่น้องประชาชนมีท้องถิ่นแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเภสัชกร ก็เรียนท่านว่าเราเรียนมาเนี่ยถึงหกปีเนี่ยเราเรียนอะไรครับหนึ่งเราเรียนวิทยาศาสตร์ สองเราเรียนด้านสุขภาพสามเราเรียนเรื่องยาและการใช้ยาและการดูแลเรื่องยาแต่พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และพื้นฐานทางสุขภาพโดยรวมท่านอย่าไปทิ้งเลยครับ ท่านมีโอกาสตรงนี้มี window of opportunity คือหน้าต่างโอกาสอย่างมาก เพราะฉะนั้นต้องไปขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพด้วย ในพื้นที่ท้องถิ่นในชุมชนเนี่ยนะครับมีเรื่องสุขภาพที่ประชาชนมีผลกระทบหลายเรื่อง นะครับผมถึงมาทำงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพเพราะเห็นโอกาสของเภสัชกรที่ไม่ต้องไปยึดติดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องยาเอาเรื่องสมุนไพรเรื่องเดียวเนี่ยนะครับ Window of Opportunity ของเภสัชกรก็กว้างขวาง มีโอกาสมากมายเภสัชกรสุภาพร มานำเสนอที่คณะเภสัชจุฬานะครับพม่าก็ดีนะครับลาวก็ดีเวียดนามก็ดีมีกลยุทธ์การพัฒนาสมุนไพรที่ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับที่มีรูปแบบเฉพาะของเขา พม่ามีโรงงานยาซึ่งอเมริกาเนี่ยมาตั้งแล้วส่งยาจากพม่าไปขายในอเมริกาเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีเรื่องราวต่างๆที่เราสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนานะครับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น หัวใจของเอเชียครับจะเข้าสู่อาเซียนเป็นหัวใจของอาเซียนเพราะว่ามีโอกาสทางภูมิศาสตร์นี่อย่างสูงมากนะครับมีใครที่ติดต่อกับ ประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามมีใครที่เป็นอาณาเขตติดต่อกับอินโดจีนมีใครที่ติดต่อกับพรมแดนอารยธรรมอย่างอินเดียฝั่งพม่าไม่มีครับจึงเป็นโอกาสอย่างมากมายของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราจะคิดการกันทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้พวกเราเป็นเภสัชกรเนี่ยนะฮะน่าจะเปิดตัวเปิดโอกาสเปิดบทบาทให้ทำได้มากกว่านะครับหรือบูรณาการเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยและจะสนุกสนานมากนะครับเช่นผมก็ไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยว่า ขวดนมเด็กที่ พ่อแม่พี่น้อง ป้อนลูกอยู่เนี่ย มีสารที่อาจจะทำให้ลูกของท่านเนี่ย เกิดปัญหาที่เรียกว่าฮอร์โมนนะครับ disruptor ก็คือเด็กนั้นจะได้รับสารที่ไปเปลี่ยนแปลงภาวะ ทางฮอร์โมนนะครับขวดนมซึ่งต่างประเทศ เขาเรียก ว่าสาร bisphenol A บี พี เอ bisphenol A นะฮะ ไอ้ขวดน้ำต่างๆนี่แหละครับ คนหนุ่มๆกินระวังนะฮะ มีข้อมูลทางวิชาการว่าจะลดจำนวนสเปิร์มนะครับ นะใครแต่งงานใหม่ๆอยากมีลูกนะฮะระวังหน่อยนะฮะการใช้ขวดฟาทาเลตพวกนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องผู้ใหญ่ยังเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่รอดูกันต่อไปนะแต่ขวดนมเด็กนะครับ จริงๆเราอยากให้กินนมแม่นะครับแต่ก็ไม่สำเร็จกดดันแม่มากบางคนเขาบอกว่าให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จเลยเครียดใหญ่เลย ก็มากินนมผงกันซึ่งมีสารอาหารน้อยมากงั้นเภสัชกรตามโรงพยาบาลชุมชนนะครับไปคุยกับฝ่ายส่งเสริม ผมอยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยผมยังจำชื่อและท่านก็ยังอยู่ได้หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมชื่อคุณจันยาวัฒน์ทับจันเนี่ยนะต้องไปคุยกับท่านว่าไอ้ขวดนมที่เลี้ยงลูกในโรงพยาบาลเนี่ยควรจะเปลี่ยนไหมเอาขวดแก้วเลยดีไหมอาจารย์ชนิกาแนะนำ นะครับแล้วประชาชนจะยังไปใช้ขวด ที่ เป็นสารต่างๆเหล่านี้ไหมนะครับ เราก็เสนอนะครับเพราะว่าอะไรครับสิ่งที่แทบไม่น่าเชื่อคือประเทศไทยเราเนี่ยมักจะใช้ยาหรือรับวิทยาการเนี่ยตามยุโรปและอเมริกาญี่ปุ่น แต่เวลาประเทศเหล่านี้เลิกนะฮะประเทศไทยบอกไม่ใช่อ่ะมันเป็นลักษณะความจำเพาะของประเทศผมยกตัวอย่างนะครับอาจารย์นิยดาท่านศึกษาเรื่องยาต่างๆมากในเรื่องของการแบนในต่างประเทศเพราะอเมริกาเขาแบนยาเอายกตัวอย่างยาแก้หวัด พี พี เอ ประเทศไทยบอกไม่ได้หรอกประเทศไทยมันมีวัฒนธรรมเฉพาะต้องกินยา พี พี เอ ซึ่งเป็นยาที่ปัจจุบันก็มาเชื่อมโยงกับสูโดด้วยเนี่ยนะเราแบนไปตั้งนานแล้วประเทศไทยไม่ได้ต้องเป็นวัฒนธรรมไทย แล้วประเทศไทยนะครับรับทั้งวัฒนธรรมอเมริกายุโรปญี่ปุ่นอะไรต่างๆเวลาเรารับยาเข้ามาแต่เวลาพวกนี้แบนเราบอกอีกฝั่งหนึ่งยังไม่แบนอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดมากนะว่าประเทศไทยรับเทคโนโลยีแล้วเนี่ยทำไมทำไมเกิด double standard ผมทำไอ้เรื่องพวกนี้นะเห็นภาพชัดเลยนะครับ แอสเบสตอสและใยหินแบนในยุโรปแบนในอเมริกาแบนในญี่ปุ่นแบนในเกาหลีไต้หวันจะแบนปีหน้าประเทศไทยบอกมันเป็นลักษณะเฉพาะประเทศไทย บี พี เอ ยุโรปอเมริกาแบนกันหมดจีนรัฐจีนมาเลแบนหมดบอกว่าประเทศไทยมันมีความจำเพาะไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็ฝากพวกเราด้วยว่าในฐานะนักวิชาการนะครับคงต้องติดตามเพราะว่าเราดูแลเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคของภาคประชาชนนะครับ ทีนี้ วันนี้เขาเชิญมาในนามของวิทยาลัย คุ้มครองผู้บริโภคซึ่งสังกัด สภาเภสัชกรรมท่านอาจารย์สำลีก็เป็นหมอตำแยคือไปช่วยทำคลอดให้นะครับสำเร็จออกมาแล้วทางผมก็เข้าไปรับเป็นผู้ดำเนินการต่อซึ่งยังไม่สำเร็จเพราะยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหา อันนี้ก็คล้ายๆกับทางหมอนะครับท่านอาจารย์วีรพันธ์ท่านคงให้ข้อมูลพวกเราได้ว่า ทางหมอนั้นเขามีบอร์ด เราเรียกว่าบอร์ดนะครับบอร์ดไม่ใช่ blind นะครับบอร์ดก็คือ มี certification of expertise ซึ่งผมทำงานร่วมกับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับชื่อพิชยาภักทองสุขเป็นอาจารย์คณะแพทย์สงขลาผมก็เปิดประวัติท่านเหมือนในหนังสือเนี่ยอาจารย์พิชยาคนเดียวนะครับมีบอร์ดถึงสามใบ คือบอร์ด preventive medicine บอร์ด environmental แล้วก็บอร์ด occupational health สามใบครับหมอคนเดียว เภสัชกรเราเนี่ยนะครับมีโอกาสทาง expertise มากมาย บอร์ดนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับต้มน้ำกินก็ไม่ได้นะครับแต่เป็นการพัฒนาให้เห็นว่าท่านทำงานมานานและท่านมีความเชี่ยวชาญด้านใดเราสำเร็จไปบอร์ดหนึ่งนะครับก็คือ ทางด้านของ บริบาลเภสัชกรรม ผมคิดว่าวันนี้เรามีโอกาสมากนะครับทางเภสัชกรรมชุมชนร้านยาก็ดีทางเภสัชอุตสาหกรรมควรจะพัฒนาตรงนี้มาทีนี้เราเกิดบอร์ดนี้มาแล้วเราโฟกัสอยู่สี่เรื่องนะครับก็คือ epidemiology กับ risk management ก็คือระบาดวิทยากับความเสี่ยงสองก็คือ เรื่องของ community empowerment ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการจะร่วมไม้ร่วมมือกับภาคประชาชนอย่างไรเรื่องของ law enforcement และก็เรื่องของ policy development ผมได้รับคำเตือนมาว่าต้องจบภายในอีกสามนาทีนะครับก็เรียนท่านเป็นประการสุดท้ายเพราะว่าวันนี้จัดโดยคพสสสซึ่งร่วมกับสสสและก็สปสชและหน่วยงานต่างๆผมคิดว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเป็นอนูเล็กๆอยู่ในชุมชนหมู่บ้านอยู่ในตำบลอยู่ในอำเภอนะครับ เราอย่าหยุดมองที่ภาพของเราวันนี้เป็นมหกรรมท่านอยู่ในพื้นที่ท่านก็ได้มาต่อยอดเชื่อมจิ๊กซอว์ ในการทำงานต่างๆถ้าเป็นนักวิชาการนะครับ หลักฐานทางวิชาการนั้นมีความสำคัญมาก เราเรียกว่า evidence base วันนี้ประเทศไทยพัฒนามากเช่นบัญชียาหลักที่อาจารย์สำลีท่านเป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้ที่ผลักดันอย่างมากเนี่ยไปดูเลยนะครับบัญชียาหลักแต่ละตัวนี้คัดเลือกมาด้วย evidence base มีการทบทวนวรรณกรรมมีการหาหาข้อมูลที่เขาได้ศึกษาไว้หรือต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเอาความรู้นั้นให้มากินได้เอามาใช้ได้ นะครับเมื่อได้ความรู้ที่แท้จริงในเรื่องหนึ่งๆแล้วหนีไม่พ้นที่จะต้องทำงานกับการสื่อสารสังคมและร่วมมือกับภาคประชาชนพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายซึ่ง เฉพาะอาจารย์นิยดาซึ่งทำงานกพยเนี่ย สอง สองปีที่ผ่านไปเนี่ยพัฒนานโยบายสาธารณะสำคัญสองเรื่องคือหนึ่งจริยธรรมในการส่งเสริมการใช้ยา สองก็คือเรื่องของการที่ทำให้การโฆษณาเนี่ยนะครับที่อยู่ในระดับประเทศเนี่ยควรจะมีกลไกมีศักยภาพของประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเกิดจากภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนนักวิชาการภาคธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ภาคของการเมืองราชการเนี่ยพัฒนาออกแบบนโยบายขึ้นมาแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับจะได้ใช้เป็นแผนที่ยึดโยงร่วมกันเพื่อไปขับเคลื่อนในระดับประเทศต่อไปซึ่งเรามีเวทีระดับประเทศนะครับเช่นสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับผมกับอาจารย์จิรพรซึ่งอยู่ที่สภาที่ปรึกษาก็มีโอกาสเวทีจะเสนอนโยบายระดับชาติให้ครม.ซึ่งครม.ทุกวันอังคารก็จะมีนโยบายออกมาเป็นร้อยๆเรื่อง ถ้าไม่ติดตามต่อก็หายไปเหมือนกันแล้วบางทีก็ไม่ไม่ไม่เป็นผลสำลิดแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราทำสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านต่อกับนักวิชาการในโรงพยาบาลแล้วขับเคลื่อนเชิงนโยบายนะครับไปเรื่อยๆก็จะเกิดวงจร พี ดี ซี เอ ในระดับ country level แล้วเอาไป dialogue กับระดับ สากลก็ได้เพราะอาเซียนในขณะนี้เนี่ยนะครับผมเรียนได้เลยว่า ผมไปดูประเทศต่างๆมาเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ก้าวหน้ามากอย่าว่าแต่อาเซียนเลยนะครับแม้แต่ระดับเอเชียเนี่ยระบบหลักประกันสุขภาพไทยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสามประเทศก็คือไต้หวันไทยแล้วก็เกาหลี ที่ขายได้คือเป็นระดับสากลจริงๆจนขณะนี้ประเทศไทยได้รับเงินจาก Rockefeller ให้มาทำการพัฒนาเรื่องนี้ให้เป็นองค์ความรู้ระดับโลกเพราะนั้นไทยมีโอกาสมี opportunity ต่างๆในเรื่องสุขภาพนะครับอย่างมากรวมถึงสสสที่ใช้เงิน สองเปอร์เซ็นต์ บุหรี่เหล้าเอามาทำงานรวมทั้งวันนี้ในห้องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีคนก็อยากจะมานะครับใช้เงินของสสสด้วยเท่าที่ได้ยินได้ฟังมานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้อง มองดูนะครับว่าภาคการเมืองซึ่งมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วเนี่ยจะมาใช้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับก็จะขอ ย้ำอีกนิดหนึ่งว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่อยู่ในพื้นที่มีโอกาสนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ในเรื่องเวลาที่ยาวนานกว่าอาจารย์รุ่นพวกเรานะครับจะต้องใช้โอกาสนี้นะครับที่จะทำให้เจตนารมณ์ของอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประเวศอาจารย์สำลีนะครับซึ่งได้สร้างหลักปักฐานว่าบุคลากรสุขภาพนั้นต้องทำงานเพื่อสุขภาวะนะครับรวมทั้งในเภสัชกรซึ่งมีบทบาทบทบาทสำคัญตรงนี้นะครับเพื่อที่ขับเคลื่อนร่วมกันนะครับผมก็ จะขอจบนะครับการนำเสนอ ตามเวลาเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์วิทยาคุณสมบูรณ์นะครับที่กรุณามาบรรยายให้ความรู้ในวันนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านผู้เข้าร่วมประชุมท่านใดมีคำถามอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนไหมครับ เดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่ช่วยเดินไมค์ให้นะครับมีท่านใดไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าตอนนี้นะคะยังนึกไม่ออกนะคะเพราะว่าเนื้อหาสาระที่ท่านอาจารย์ ได้ให้พวกเราวันนี้แน่นมากๆนะคะตอนนี้พิธีกรเริ่มจะสรุปไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะค่ะก็จากที่ได้ฟังท่านอาจารย์วิทยานะคะได้ บรรยายให้เราฟังแล้วนะคะก็พอจะจับประเด็นได้คือหนึ่งแหละยาและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะตอนนี้มีเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะสื่อโฆษณาต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่ถ้าเราไม่ลงไปในชุมชนเลยไม่เข้าไป หาชาวบ้านเลยเราจะไม่รู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ออกจากห้องยาบ้างลงไปในชุมชนบ้างเพื่อไปเรียนรู้ชุมชนนะคะรู้ปัญหาร่วมกับชุมชนแล้วก็เรามีภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนของท้องถิ่นร่วมมือกันแก้ปัญหานะคะและที่สำคัญคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเพราะว่าวันนี้เรามีในเรื่องของผลงานมากมายวิชาการที่พี่ๆน้องๆของเราออกไปสร้างสรรค์ผลงานนะคะถ้าเราไปเจอสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาที่คล้ายๆกับที่พี่เขาทำกันมาแล้วเรามีภาคีเครือข่ายของวิชาชีพในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาได้นะเรามีอาจารย์วิทยามีท่านอาจารย์สำรีมีท่านอาจารย์นิยดานะคะเป็นที่ปรึกษาให้เราได้นะคะดังนั้นนะคะตอนนี้คือแค่ท่านก้าวออกไปจากห้องยาแล้วก็ทำงานกับชุมชนนะคะคุ้มครองผู้บริโภคไม่ใช่แค่เรื่องยาอย่างเดียวผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆและเรื่องของสุขภาพเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับผม